สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภุสุคนครับ มาพบพ้อกันในคลิปที่ 2 ของมื้อนี้ครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับสิมาเว้าต่อในเรื่องของต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ครับที่ผมลงไปนะครับฝากไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับมันต่อกันครับ คลิปนี้นะครับสิมาเว้าถึงในเรื่องของ อุ๋งอิ๋งคือเก่าพี่น้อง มีศิลปินของศิลปินหมอลำนะครับศิลปินหมอลำ วงหนึ่งนะครับเป็นวงทางขอนแก่นพี่น้อง นะครับ เขาเว้าฮอดอุ๋งอิ๋งครับ เขามาคอมเมนต์ถึงอุ๋งอิ๋งครับ ผมนี่เห็นแล้วแบบ ขนาดนั้นเลยบ่ <laughs> เรื่องดีพี่น้องเรื่องดีเรื่องดีนะครับสืบเนื่องจาก คลิปก่อนเนาะนะครับผมเว้าถึงในเรื่องของ เพจ สัญชัยทอล์กเนาะนะครับเพิ่นได้ มาเว้าถึงในเรื่องของ อุ๋งอิ๋งนะครับในเรื่องของกระแสความแรงความปังของอุ๋งอิ๋งนะครับที่ไม่เคยลดนะครับที่แบบมีมาลัย ทุกคืนทุกวันทุกคืนแบบ ไม่ได้ไม่ได้เลยเนี่ย30,000 40,000 up เนี่ยประมาณนี้เนาะเพิ่นเว้านะครับก็คือนี่แหละ คลิปเก่าเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ่งครับนี่ นะครับนี่เพจนี่ครับพี่น้องนี่สัญชัยทอล์กนะครับ ผมก็เลยมา นี่ครับมาลองอ่านคอมเมนต์เบิ่งเนาะพี่น้องนะครับนี่ เพิ่นว่าไว้ไปตามนี้อ่ะอีกรอบครับเดี๋ยวบอกให้ฟังสารภาพว่าเคยคิดนะว่า นางมาแล้วไป นะครับจะมาแล้วไปนะครับแต่บอกเลยคิดผิดมากนะคือกราฟนางยังพุ่งเรื่อยๆเหมือนนางจะได้ ทุกคืนเลยนะ อย่างไม่ได้เนี่ยเดาว่าคืนหนึ่งต้องมี3 ถึง 4 หมื่นอัพ อันนี้คือยังบ่ได้นะแบบได้หน่อยๆอ่ะแบบหน่อยแล้วอ่ะ บอกเลยว่าอิจฉามากนะครับอีกกี่ปีถึงจะมีคนทำได้ขนาดนี้ยิ่งถ้าหนังคายอ้อนะเข้าฉายกระแสนางจะไปไกลอีกขนาดไหนเนี่ยอายุน้อยร้อยล้านไม่เกินจริง นี่ครับเพจสัญชัยทองเนาะคนกดไลค์ไปที่ 2,000 กว่าพี่น้องเบิ้งแชร์ครับ200 กว่าแชร์ครับ200 กว่าคนคอมเมนต์พี่น้องแต่พอผมมาอ่านคอมเมนต์แล้วผมสะดุดคอมเมนต์หนึ่งอ่ะมี2คอมเมนต์ที่ผมสะดุดนะครับพี่น้องอันนี้คือคอมเมนต์ผมครับเนี่ยผมบอกแล้วอันนี้ผมเว้าเรื่องจากใจเลยพี่น้อง ที่ติดตามลูกสาวมาเนี่ยแต่มือแรกเนี่ยสัมผัสตัวตนจริงๆของอีหลาเนี่ย คือเพิ่นกับบ่ได้วิเศษวิโสอีหยังก็ผู้ใดดอกพี่น้องเพียงแต่ว่าความน่ารักครับความน่ารักของเด็กคนหนึ่งครับซื่อๆใสๆอ่ะพี่น้องขี้ดื้อขี้ดื้อเนี่ยจักหน่อยอ่ะพี่น้องนะครับนะบ่ได้วิเศษวิโสก็ไผดอกนะครับเพิ่นก็น่าฮักนะครับในความน่ารักของหญิงการวางตัวนะครับ ในโลกโซเชียลอย่างต่างๆนะครับเพิ่นก็บ่ได้ไปตอบโต้อิหยังผู้ใดเวลามีดอกมงหน้ามาเนาะพี่น้องนะครับจนผ่านมาฮอดซุมื้อนี้จนเพิ่นยอมรับครับ แล้วว่า ช่วงดราม่าแรกๆกันนี่แหละ ผู้หนึ่งแหละนะครับ <laughs> จนเพิ่นได้ยอมรับอุ๋งอิ๋งไงพี่น้อง และ FC หลายๆคนก็ยอมรับอุ๋งอิ๋งนะครับ จากที่เคยอคติหลายๆคนก็หันมาเป็น FC ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเยอะแยะถมเถไปนะครับ ตอนนี้ FC อุ๋งอิ๋งเยอะมากนะครับ ไม่ใช่มีแค่ FC น้ำหมากเหมือนที่เขาว่าแต่ก่อนนะครับ ที่นี่ผมเลื่อนมาอ่านคอมเมนต์เนี่ยมาคอมเมนต์แต่ละคนพี่น้อง อันนี้อาจจะเป็น FC ลูกสาวแหละนะครับนี่ บอสโจก็มาคอมเมนต์ครับนี่ พี่สาวอย่างออมแอมเพชรบ้านแพงนี่ก็เข้ามาคอมเมนต์ครับพี่ช้างจักรพันธ์นี่เห็นบ่ครับ มาอ่านเบิ่งคอมเมนต์เนาะแต่ละคนนะครับนี่เด็กคนนี้เป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นนี่ไม่ได้ปรุงแต่ง นี่ครับนี่ เลื่อนลงมาเรื่อยๆบัดนี้พี่น้อง ในความเป็นธรรมชาตินู่นนี่นั่นเนาะเนี่ยครับผมมาสะดุดตาตรงนี้พี่น้องครับ ผมก็บ่ได้ติดตามเพิ่นดอกพี่น้องผมกับบ่ได้ติดตามเพิ่นดอกแต่ว่ามาเห็นคอมเมนต์เพิ่นครับเนี่ยเอ็มออนพรปฐมเนี่ยพี่น้อง ลงท้ายด้วยพรปฐมเนี่ยคือจะเป็นน่าจะเป็นศิลปินจากทางปฐมบันเทิงศิลป์ครับเพิ่นบอกว่าวาสนาน้องดีเวลาที่เหมาะสมก็มีแต่สิ่งดีๆเนี่ยเพิ่นคอมเมนต์แบบนี้พี่น้องครับ เบิ่งการตอบกลับคอมเมนต์ครับแมนครับผมนี่เห็นไหมครับนี่ขอบคุณแม่เอ็มออนปฐมบันเทิงศิลป์ที่เอ็นดูเนี่ยเพิ่นอยู่ปฐมพี่น้องพรปฐมนี่คือนามสกุลของปฐมบันเทิงศิลป์พี่น้องครับ นี่ครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับเอ็มออนพรปฐมครับนี่เพิ่นก็เป็นหมอลำคือกันพี่น้องครับนี่นะครับเราไปติดตามเพิ่นเน้อนะครับ นี่แหละครับ เพิ่นก็เป็นหมอลำครับ นี่เห็นไหมนี่ ตอนนี้ก็บ่รู้เนาะว่าเพิ่นยังจังไดอยู่นะครับเพิ่นยังอยู่ปฐมคือเก่าบ่ก็อยู่ปฐมนั่นแหละเพิ่นยัง <laughs> ใช้นามสกุลพรปฐมเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ นี่เห็นบ่ นะครับนี่เพจเพิ่นเนาะนะครับ ผมก็บ่ได้รู้จัก เพิ่นปานใดดอกนะครับเพราะเพจสะดุดเม่นไปเห็นนามสกุลเพิ่นอ๋อศิลปินปฐมนะครับ ก็ประมาณนี้พี่น้องครับนะอยากให้เห็นครับนี่คือมุมมองของศิลปินด้วยกันนะครับศิลปินด้วยกันเขาก็ หลายๆคนก็ต้องยอมรับในตัวอุ๋งอิ๋งครับว่าที่มาฮอดซุมื้อนี้ได้ ถือว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเก่งแฮงนะครับ วาสนาบ่ต้องเว้าถึงครับ แข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้เนาะพี่น้องแต่ว่าแข่งบุญวาสนาเนี่ยมันแข่งกันบ่ได้ครับมันอยู่ที่ตัวใครตัวมันเนาะนะครับอยู่ที่ความสามารถการวางตัวของแต่ละคนนะครับสิอยู่ได้โดนบ่ได้โดนสิดังหรือบ่ดังมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลคนนั้นนะครับ เนาะบางคนดังมาแป๊บๆก็หายจังซี่พี่น้องนะครับและมีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับพี่น้อง มีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับ ผมจะให้เบิ่ง มีคอมเมนต์หนึ่งมีอีกคนหนึ่งครับมีอีกคนหนึ่ง อันนี้ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นเป็นไผเนาะนี่ชื่นชมเนี่ย นะครับผู้ใดเนาะนี่แม่นหมอลำบ่ เนี่ยครับ เนี่ยคนชื่นชมเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยชัวร์ๆเนี่ยมีอีกผู้หนึ่งพี่น้องเดี๋ยวผมหาให้เบิ่ง เพิ่นว่าจังไดครับ เป็นศิลปินของทางปฐมคือกันพี่น้อง เป็นศิลปินของทางปฐมคือกัน นี่เบิ่งคอมเมนต์นี่พี่น้องแรกๆบ่เฮอนำไผเด้ แต่เห็นคลิปหลายๆคลิปแล้วรู้สึกเอ็นดูนางมากเด็กดีนิสัยดีเสียงดีตาฮักตาแพงสมมงอยู่นี่เห็นบ่ครับนี่เห็นบ่แรกๆก็บ่อินนำไผเด้เห็นบ่นี่เห็นบ่ เห็นบ่ FC หันมาติดตามลูกสาวหันมาเบิ่งนี่ด้วยความน่ารักครับด้วยพฤติกรรมส่วนตัวนะครับ เห็นบ่ครับนี่ นี่คอมเมนต์ที่ผมอยากให้เบิ่งครับ นี่ เห็นบ่ครับ ไปตามดูน้องในต่อน้องน่ารักจริงๆค่ะเห็นบ่ครับนี่ นี่ครับดีต่อใจบ่พี่น้องเฮาเป็น FC เฮาเห็นคนมาชื่นชอบเนาะลูกสาวเนาะนะครับเฮาก็ดีใจนำลูกนำเต้าเด้เนาะพี่น้องครับ เนี่ยครับ อีกคนนึงครับจากทางประถมบันเทิงศิลป์เหมือนกันครับภพพิพัฒน์ครับนี่เป็นศิลปินของทาง ประถมเนาะพี่น้องนะครับออนซอนน้ำน้องคากตะแพงเห็นบ่ครับนี่ ศิลปินประถมเขาก็เอ็นดูลูกสาวเราเยอะนะครับนะไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์อย่างพี่แตงโมเนาะนะครับ เนี่ยครับ ไปเบิ่งครับนี่ เป็นเรื่องราวดีๆครับนี่ครับ ไปติดตามกันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่เอ็นดูลูกสาวเฮาเด้นี่ตาแพงเพิ่นว่านะครับนี่ จากทางประถมนะครับ จากทางประถมบันเทิงศิลป์ครับ นี่แหละครับก็เลยอยากเอามานำเสนอนะครับมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับว่า คือทุก นะครับคือทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ย คือ จะบอกว่าเป็นซุปตาร์คือซุปตาร์ที่เขาเอิ้นกันแหละพี่น้องเป็นซุปตาร์ที่แบบ บ้านๆดิบๆบ้านๆนะครับดิบๆบ้านๆตาฮักแบบบ้านๆนี่แหละพี่น้อง นะครับเวลาบ่แต่งตัวเพิ่นก็เด็กน้อยผู้หนึ่งนำบ้านนี่แหละนะครับ แต่เพิ่นผัดตาฮักเด้ ตาฮักตาแพงเด้ นะครับ นะ แล้วก็ พอแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องขึ้นมาแล้วเพิ่นสิเป็นแบบ ถามว่าเป็นคนเก่าบ่ก็คนเก่าแหละพี่น้องแต่ จะแปลกหูแปลกตาไปคือเพิ่นงามพี่น้อง เพิ่นแต่งตัวแล้วเพิ่นงาม นะครับ ใส่คำว่า สิบอกว่าอวยบ่ก็อวยเลยพี่น้องนะครับเพิ่นงามแฮงนะครับเวลาเพิ่นแต่งหน้านะครับ เท่าที่ผมสังเกตผมเนี่ยไปหาเพิ่นในหลายงานพี่น้องไปหาหน้าเวทีนี่หลายงานแฮงนะครับ เห็นตัวจริงตอนบ่แต่งนี่ก็เห็นดูแหละพี่น้องแต่ว่า คือส่วนตัวผมแล้ว ฟีลผมเวลาเห็นลูกสาวเวลาเพิ่นบ่แต่งตัวกับแต่งตัวมันคนละฟีลพี่น้อง ตอนบ่แต่งตัวเนี่ยตอนบ่แต่งหน้าเพิ่นสิเป็นฟีลแบบเด็กน้อยบ้านๆตาฮักโก๊ะๆพี่น้องตาฮักแบบโก๊ะๆบ้านๆน่ะ ขี้ดื้อขี้ดื้อแหน่จักหน่อยเนี่ยประมาณนี้นะครับนั่นคือฟีลที่ผมมองนะครับเพิ่นสิตาฮักอีกแบบนึง ส่วนเพิ่นแต่งหน้าขึ้นมาแล้วเนี่ยเพิ่นสิแบบ สิบอกว่าตาฮักบ่ก็ตาฮักงามเลยแหละนะครับเพิ่นงามเลยเวลาเพิ่นแต่งหน้าขึ้นมาอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่งนะครับ เพิ่นบ่ได้เกิดมาแบบรูปร่างหน้าตาสวยงามแบบ นางบงนางแบบอหย่างแต่ลงดาราดอกพี่น้องเพิ่นก็ น่ารัก แบบบ้านๆนะครับถามว่างามบ่เพิ่นบ่ได้เป็นผู้งามขนาดนั้นพี่น้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้เป็นคนที่งามขนาดนั้น นะครับแต่พอแต่งออกมาแล้วครับ อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่สวย นะครับงามเลยบ่ได้เต็มปากเลยงาม แต่งแล้วงามอุ๋งอิ๋งอ่ะเป็นคนแต่งหน้าขึ้น แต่งหน้าแต่งตัวขึ้น นะครับถ่ายรูปก็งาม เป็นคนที่ถ่ายรูปไม่ว่าจะมุมไหนก็แล้วแต่นะครับเป็นคนที่ถ่ายรูปแล้วดูน่ารัก ถ่ายแล้วผ่านเนี่ยพี่น้องทุกกล้องอ่ะนะ แม่กล้องสดกับผ่านน่ะ แม่บ่แต่งหน้ากับผ่านพี่น้อง อันนี้คือข้อดีของอุ๋งอิ๋งนะครับส่วน ซึ่งมันแตกต่างกับบางคนนะบางคนที่แบบเกิดมารูปร่างหน้าตาสวยเลยพี่น้องเฮ็ดหน้า ไม่มางามๆเนี่ย แต่สุดท้ายเวลาแต่งหน้าบ่ขึ้นก็มีแต่งแล้วบ่งามพี่น้อง สู่แบบหน้าสดบ่ได้นะ อันนี้คือบางคนน่ะสวยแต่ว่าแต่งหน้าไม่ขึ้นถ่ายรูปกับบ่งามพี่น้อง นะครับ อันนี้คือเคยเป็นบ่พี่น้อง หลายๆคนเนี่ยแบบงามๆแบบแต่งตัวงามๆแต่ว่าถ่ายรูปบ่ขึ้นพี่น้องถ่ายจังได๋ก็บ่งาม นะครับ มันจะมีหลายคนผู้หญิงหลายคนมักจะเป็นแบบนี้อุ้ยบ่งามเว้ยทั้งๆที่ตัวเองก็หน้าสวยนะพี่น้องหน้าตางามเลยแหละแต่ว่าเวลาถ่ายรูปแบบมักจมมาเจ้าของว่าอุ้ยบ่งามอ่ะ คือบ่ขึ้นกล้องวะเนี่ยประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับแต่อุ๋งอิ๋งไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่ถ่ายไปเป็นตาเบิ่งพี่น้อง มันเป็นเพราะเฮามักโดยส่วนตัวอยู่แล้วหรือเปล่ากับบ่แน่ใจนะพี่น้องพี่น้องคิดคือผมบ่นะครับอันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะคนอื่นที่คิดต่างอ่ะบ่ได้ว่ากันแต่ความคิดส่วนตัวผมคิดประมาณนี้นะครับคืออุ๋งอิ๋งแต่งตัวขึ้นมาบ่ว่าสิเป็นใส่ชุดหมอลำหรือว่าชุดเพชรนะพี่น้องหรือจะเป็นชุดคอนเสิร์ตเนี่ยชุดใดที่เพิ่นใส่เข้าไปชุดสิงามหรือบ่งาม ก็แล้วแต่สายตาผู้ใดบ่รู้แหละแต่ส่วนตัวผมนะเพิ่นใส่ชุดใดก็งามพี่น้อง <laughs> หรืออาจจะเป็นเพราะผม ชื่นชอบหรือมักเพิ่นแฮงหรือเปล่าก็บ่จักล่ะ นะครับ แต่ผมมองว่าเพิ่นงามครับเวลาเพิ่นแต่งชุดแต่งหน้าขึ้นมานะครับบ่ได้แต่งอีหยังเวอร์วังดอกแต่ว่า งาม นะครับ เห็นในกล้องว่างามไปเห็นตัวจริงก็งามเหมือนกันพี่น้องงามครับ นี่ละ อันนี้คือความในใจเนาะอันนี้เว้าสู่กันฟังว่าผมรู้สึกจังได เวลาไปหาลูกสาวหลายๆครั้งเป็นหยังบ่เบื่อบ่ เนี่ยหลายๆคนอีกถามไปเบิ่งอีหยัง มันก็โชว์เก่าไปเบิ่งอีหยังเพลงก็เพลงเก่าร้องเพลงเก่า ไปเบิ่งอีหยังไปเบิ่งนี่แหละไปเบิ่งความน่ารัก ความงามเพิ่น คิดฮอดนะพี่น้องบ่ได้เห็นโดนๆเนาะนะครับเบิ่งซุมื้อก็เบิ่งได้เว้าซื่อๆแต่เบิ่งในโทรศัพท์ยังเบิ่งได้เนาะไปเบิ่งหน้าฮ้านนี่แฮงมักพี่น้อง เปลืองคักพี่น้องนะครับ ไปหาลูกสาวแต่ละเทื่อเนี่ยเปลืองคักนะครับ แฮ่งถ้าเดินทางไกลๆไปต่างจังหวัดแฮ่งเปลืองนะครับ บ่แม่นว่าผมรวยหรือผมมีเงินหยังเด้พี่น้อง ผมไปญ้อนว่าใจมักพี่น้องนะครับ ไปญ้อนว่าใจมักนะครับ ถามว่าไปเนี่ยไปถ่ายคลิปใน YouTube มาเนี่ย โอ้ มันได้หลายคอค่าใช้จ่ายที่เราไปบ่ ส่ำนี้พี่น้องนะครับ แฮ่ง Facebook ที่เห็นว่า โอ้ ผมโพสต์ดู๋ๆ บ่ได้ค่าบ่ได้ดอกนะครับ แต่ที่ไปเนี่ยเพราะว่ามัก ใจมันมักพี่น้องนะครับ คืออยากไปหาลูกสาวซื่อๆนี่ล่ะ <laughs> นะ ไปก็บางเทื่อก็บ่ได้เบิ่งฮอดโชว์ เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เบิ่งจนผมสิแสดงเองได้แล้วนะครับ แล้วไปนี่ก็แบบ ไปให้กำลังใจศิลปินหลายๆท่านนะครับ บ่ว่าจะเป็นแม่แก้มศิลปินหลายๆคน ก็ไปให้กำลังใจเพิ่นหน้าเวทีนะครับ นะ บางมื้อไปเนี่ยแทบสิบ่ได้เบิ่งโชว์เลย ได้เบิ่งแต่โชว์อุ๋งอิ๋งแล้วก็แล้วพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะนะครับ บ่แม่นว่าสาวน้อยเล่นบ่ดี เล่นดีเล่นม่วน แต่ข้อยเบิ่งมาเบิดแล้วแหมพี่น้อง ฤดูกาลนี้ข้อยบ่รู้ว่าข้อยเบิ่งไปจักมื้อแล้วอะ <laughs> นะครับ อันนี้คือมาเว้าสู่ฟังเนาะนะครับ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่เคยไปเบิ่งลูกสาวหน้าเวที ก็ลองหาโอกาสพี่น้อง ลองหาโอกาสไปเบิ่งหน้าเวทีเบิ่งครับว่า เอ้ย มันสิสมคือคำผมเว้าบ่นะครับ ไปเบิ่งหน้าเวทีกับเบิ่งในโทรศัพท์มันคนละฟีลพี่น้อง ไปเจอหน้าเวทีได้ไปจับมือนะครับ ได้ไปให้ทิปให้รางวัลกับมือ ได้ไปถ่ายรูปนี่ มันสิคนละฟีลกับเรานั่งเบิ่งในโทรศัพท์พี่น้องนะครับ โอ้โห ป้ายยาเด้ ป้ายยาคนที่ยังบ่เคยไปเบิ่งมาพี่น้อง <laughs> นะครับ ไปเบิ่งลูกสาวพี่น้อง มีโอกาสแล้ว ถ้ามีโอกาสลูกสาวไปใกล้ๆแล้วไปให้ได้พี่น้องนะครับ ไปให้ได้นะครับ เพราะบ่รู้ว่าลูกสาวสิวนมาหาเราอีกยามใดเนาะนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ยาวเลยพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่มาอธิบายความรู้สึกความสุขของผมส่วนตัวนะครับ นะ ที่ได้ไปหาลูกสาวให้ฟังนะครับ แต่ละคนมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดคอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง คุยกันครับ คอมเมนต์เข้ามา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่มักไปไกลๆนะครับ ช่องนี้เหมาะกับคนที่มักครับ <laughs> มาร่วมกันตรงนี้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อยู่สนับสนุนลูกสาวต่อไปครับ อย่าลืม KA 36 ครับ คมชัดลึกอวอร์ดครับ บ่ว่าจะเป็นโหวตฟรีทาง Facebook ทางเว็บไซต์ ทาง TikTok นะครับ เข้าไปโหวตกันได้จนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมครับ ตอนนี้หลังบ้าน SMS และ LINE Shop อุ๋งอิ๋งนำโด่งครับพี่น้อง แต่บ่ได้ห่างปานใดดอกพี่น้อง ไว้ใจบ่ได้ครับ ไปโหวตช่วยกันพี่น้องครับ ฝากส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ